พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณพระตำหนักทรงพรต เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระตำหนักบรรจบเบญจมา ทูลลาเจ้าประคุณสมเด็จพระบรมราชูปัทยาจารย์ สมเด็จพระสังฆราชถวายสรงน้ำพระพุทธมนต์ถวายพระพร เสร็จแล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนนมัสการพระพุทธชินสีห์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา เสด็จออกจากพระอุโบสถประชาชนคอยเฝ้าชมพระบารมีสองข้างทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านอย่างเนืองแน่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรถยนต์พระที่นั่งที่หน้าประตูพระอุโบสถ เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต จากการเสด็จออกทรงพระผนวชตามราชประเพณีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแสดงถึงพระราชศรัทธายิ่งในพระพุทธศาสนา อันเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป